เพราะพวกเธอเป็นผู้หญิงที่อยู่ไม่สุขและอยากจะพาทุกคนไปดู ไปเที่ยวให้ไกลแสนไกลไปทานข้าวด้วยกันไหม เปลี่ยนวันเดิมๆที่เคยมี ให้เป็นหนึ่งวันที่ดีๆกับเจี๊ยบอ้อม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันดีๆกับเจี๊ยบอ้อมมาแล้วค่ะ
อ้าว อ้าว
เหมือนเชีย
เหมือนหมาเลยเหรอเหมือนหมาเลย
เหมือนหมา วันนี้น่าเราจะพูดเรื่องหมาเนี่ยแหละว่าหมาสี่ขานี่เองนะคะ
ใช่
ของฉันก็มีนะชื่อปลาวาฬ
ค่ะ ของเขาเนี่ยชื่อพิชาเผื่อท่านแบบเป็นเด็กไม่ดีก็กินเลยเฮ้ยไม่ใช่
พิซซ่า ใช่ค่ะเป็นหมาที่ใส่ไม่ค่อยดีด้วยนะ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะก็จะดีเฉพาะกับแม่คนเดียวจะไม่ดีกับดิฉันกับลูกเลยนะคะ
นั่นน่ะสิ ที่พูดเรื่องหมาเนี่ยเพราะช่วงนี้นี่เรื่องหมาเขาดังนะ
มาแรงเนอะมาแรงมาแรงแต่ก่อนอื่นนะคะคุณผู้ชมมีหมาที่คุณผู้ชมชอบหรือเป็นหมาที่อยู่ในหนังอยู่ในการ์ตูนที่อยู่ในดวงใจของผู้ชมนะคะชื่ออะไรบ้างส่งมาบอกเรานะคะที่เบอร์
มาแรงใช่ค่ะ หมาการ์ตู น
4111444 ค่ะ
ใช่เรามาว่ากันด้วยเรื่องคุณมะหมาก่อนเนี่ยนะคะมะหมานี่มีหลากหลายแบบนะล่าสุดก็จะไม่ใช่ล่าสุดก็มีมานานแล้วล่ะก็จะมีสนุปปี้เคยเห็นใช่ไหม
มีสนุปปี้มีอะไรสกูบีดู
แล้วก็สกูบี้ดูมีเยอะแยะเลยแล้วก็มีหมาที่สร้างวีรกรรมดีๆให้กับบ้านเราก็มีนะอย่างของเรานี่มีชื่ออะไรคะเจ้าปุย
ใช่ เจ้าปุยโถน่าสงสารมาก
ล่าสุดก็คือว่า ไปคาบเด็ก ที่ถูกละทิ้งเอาไว้นะคะเด็กที่เขามาทิ้งไว้แล้วก็ไปใส่ในถุงไว้แล้วเจ้าปุยเนี่ยนะคะก็ไปคาบแล้วเอามาให้กับเจ้าของตัวเอง
ใช่
เบบีคนนั้นก็เลยรอดชีวิต
รอดชีวิตไปนะคะเรื่องนี้เนี่ยนะคะโด่งดังไปทั่วโลกแต่จริงๆไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะจะบอกให้สิ่งที่น่ายินดีก็คือว่าแม้แต่หมายังรู้จักที่จะช่วยเหลือชีวิตน้อยๆแต่คนที่เป็นพ่อแม่เนี่ยทิ้งลูกได้ยังไงอะใจร้าย
ค่ะ อืม อืม ใช่ ใจร้าย ขอบอกว่าใจร้ายมาก
ถึงแม้ว่าเรื่องนี้นะคะจะออกไปทั่วโลกเราไม่ได้ภูมิใจอะไม่ได้อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศของเรานะคะ
อืม เราภูมิใจสี่ขา
เราภูมิใจสี่ขามากที่เขาทำแบบนี้
ใช
แล้วก็ปัจจุบันนะคะสี่ขาเขาก็เลยได้รับการตอบแทนเขาได้เป็นแบบเป็นปลอกคอเป็นโล่
่ มีโล่ได้โล่ ได้ปลอกคอ
ค่ะและที่สำคัญก็คือว่าเขาได้เงินมาจำนวนหนึ่งให้เจ้าของเพื่อไปซื้อข้าวมาให้เขากิน
ค่ะ เนอทีนี้ก็ได้หม่ำๆของอร่อยกันแล้วนะคะแล้วน้องคนนั้นก็คือได้รอดชีวิตจากการถูกทิ้งนะคะแล้วก็เลยมีชาวต่างชาติซึ่งแบบว่าเขาก็อยากจะได้ลูกบุญธรรมอยู่แล้วเขาก็เลยมารับเด็กคนนี้เอาไปอุปการะเป็นลูกบุญธรรมก็ต้องเรียกว่าโชคดีบนความโชคร้าย
ได้รอดชีวิต โอ้ ใช่แล้วค่ะแล้วก็จริงๆนะคะวันนี้เนี่ยพอพูดถึงเรื่องหมาแล้วนะคะมีสาวท่านหนึ่งนะคะเขาเนี่ยได้อุทิศตัวเองเพื่อน้องหมาจริงๆเลยนะคะ
ค่ะ ใช่พูดแล้วขนลุกนะรู้สึกแบบว่าชื่นชมเขา
พูดแล้วคนโห ชื่นชมเขามากนะคะ
มากๆเอาไปเจอเขากันเลยค่ะ อยู่กับเราแล้วค่ะ คุณเก๋ชลดาเมฆราตรีค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่
ค่ะยอมสวัสดีค่ะพี่
ค่ะ สาว
ะ
เจี๊ยบ
สวยสาวสวย
ขอบคุณมาก
มาด้วยเสื้อนี้เลย
ค่ะของโครงการ
ไหนๆดูซิคืออะไร
ชื่อว่า
ชื่อ The Voice ค่ะ
The Voice
The Voice เสียงจากเราเสียงจากเราคือ
คือ
The Voice ที่คอนเซ็ปต์จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ย
ค่ะ
คือ we speak on behalf of them ก็
ค่ะ
เอามีพาไปห้องห้อง
คือเรา ใช่
เออ
อืม
ของสุนัขและแมวนะคะถึงแรกเริ่มทีต้องบอกโครงการเกี่ยวนี้เริ่มจากการที่เราไปช่วยสุนัขและแมวนะคะช่วงตอน
อืม
ที่ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมีอุทกภัยน้ำท่วม
น้ำท่วมนี่แหละ
ปี 53 หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำเรื่อยมาค่ะจนถึงปัจจุบันนี้เราไม่ได้ช่วยแค่สุนัขและแมวแล้วอันนี้เป็นเสื้อเวอร์ชันล่าสุดมีน้องช้าง
ค่ะ มีช้างด้วยนะคะ มีทั้งช้าง
เนี่ยค่ะตอนนี้
เพราะเดี๋ยวว่าช่วยสัตว์อะเอาเป็นว่าช่วยเหลือสัตว์ดีกว่า
ค่ะพูดง่ายๆช่วยเหลือสัตว์ต่างๆนะที่ไม่ว่าจะเป็นถูกทอดทิ้งพิการตกทุกข์ได้ยากถูก
ตกทุกข์ได้ยาก
ค่ะ
รังแกแล้วตอนนี้ก็มีม้ามาอยู่ในโครงการของเรา
ม้า
โอ้โหแต่เดี๋ยวเอาอย่าง
ค่ะ
ม้าที่ปลดระวาง
นี้
ใช่ค่ะ
กัน
แต่ว่า
ค่ะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้ขอถามก่อน
ค่ะ
ว่า
มันเริ่มมาจากความรักของ สุนัขสี่ขาที่มีอยู่ที่บ้านก่อนเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่เลยค่ะ
มันเริ่มมาจากไหนเอาไม่เอาน้ำท่วมนะเอาก่อนหน้านั้นที่แบบเอ๊ะทำ
อะค่ะ เป็นความผูกพันของเก๋อยู่แล้วเลยคืออย่างเมื่อกี้ก่อนเข้าเบรกนะคะพี่อ้อมคุยว่าพี่อ้อมขอเป็นสัตว์และเด็กคืออย่างเก๋เนี่ยคอนเซปต์คือเก๋ไอไม่มีครอบครัวค่ะก็จะเป็นการแซวๆในหมู่เพื่อนฝูงอยู่แล้วว่าเก๋เนี่ยเขารักแต่สัตว์
ค่ะ เออ เออ
ค่ะ
ยังไม่รักเด็กเพราะว่าเวลาไปทำรายการกับเด็กทีไรเนี่ยน้องจะต้องโดนเด็กแกล้งตลอด
อ๋อ โถ
เด็กจะต้องแกล้งหลายๆครั้งแล้วถ่ายโฆษณากับเด็กตั้งไหนแต่ไรถ่าย
ทำไมล่ะ
MV ถ่ายอะไรกับเด็กเนี่ยนะคะโดนเด็กแกล้งตลอดเลยทุกคนเลยบอกว่าเป็นคนที่เด็กไม่รักมาก
โดนแกล้ง เออเขารักนะเขาถึง
เด็กก็เลยแกล้งแซว
ไม่แต่
แกล้งอ่ะ
จริงเหรอ
ตัวเองก็มีหมาของตัวเองอยู่ที่บ้านหรืออะไร
จริง
ใช่ค่ะก็เลยประมาณนี้ค่ะเลยเริ่มจากร้านรักสัตว์ก็เลยผูกพันมาแล้วที่บ้านเลี้ยงสุนัขด้วยเลี้ยงมา
ประมาณนี้
อืม
15 ปีแล้วค่ะ
อ
ก็เลย
ก็เลยื
ม
ผูกพันใช่
ผูกพันแล้วพอเห็นน้ำท่วมเห็นเขาตกทุกข์ได้ยากไม่มีใครช่วยเหลืออาหารก็ไม่มีใครเอาเข้าไปถึงเราก็เลยอาสาจนทำให้เกิดโครงการ
ค่ะ ค่ะ จริงตอนแรกต้องบอกไปเป็นจะแรกเป็นจิตอาสาไปช่วยคนก่อนนะคะแต่ว่าเราเป็นผู้หญิงนะคะเขาแบบว่าบางทีเก้งก้างจะช่วยเขายกของลงจากบ้านอุ้มคุณยายหรืออุ้มคนเจ็บมันลำบาก
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
ไปที่บ้านไหนปั๊บเขาก็บอกเอาเก็บไปช่วยสัตว์ก่อนละกัน <laughs> ก็คือเขาไปช่วยคนเก็บไปกับปอเต็กตึงเก็บก็ไปอุ้มหมาอุ้มแมวอุ้มกระต่ายอุ้มกรงนก
อื ม อ๋อโถ
หิ้วตู้ปลาหิ้วตู้งูทำทุกอย่างช่วงตอนน้ำท่วมแล้วนะคะค่ะ
อ๋อ เออเราก็เลยกลายเป็นแบบว่าด้านนี้แล้วก็เลยทำโครงการนี้เลย
ใช่ ก็เลยเป็นโครงการเสียงจากเราเกิดขึ้นค่ะ
เออดีแล้วโครงการนี้มันทำอะไรบ้าง
ก็ต้องบอกแรกเริ่มเนี่ยเราช่วยตอนแรกเนี่ยอย่างที่บอกว่าอุทกภัยน้ำท่วมคือตอนแรกอพยพสุนัขก่อนหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นสุนัขแล้วแรกเป็นสัตว์เลี้ยงก่อนนะคะก็จะเป็นสุนัขแมวหรือสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยที่เจ็บป่วยแล้วก็เจ้าของขาดทุนทรัพย์
ค่ะ อืม
เอางี้ก่อนดีกว่าก่อนเดี๋ยวเบรกหน้านะคะเราจะคุยเรื่องว่าทำไมถึงได้เกิดโครงการนี้
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยที่มาของโครงการ The Voice มันมาได้ไงแล้วก็มีประโยชน์ทำอะไรกันยังไงนะคะสักครู่ค่ะ
เป็นหนึ่งวันที่ดีดีกับเจี๊ยบอ้อม ให้เป็นหนึ่งวันที่ดีดีกับเจี๊ยบอ้อม
อ่ะกลับมาคุยกันต่อนะคะสำหรับโครงการ
ค่ะ
The Voice มาเริ่
ค่ะ
ค่ะ
มทำโครงการจริงๆเนี่ยเมื่อไหร่
ต้องบอกว่าโครงการ The Voice จริงๆเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยวันดีมากวันแห่งความรัก
ค่ะ
14 กุมภาพันธ์ปีที่แล้วใช
วันวาเลนไท
วันวาเล่นไ
น์ อ๋อ
ค่ะ
ทน์
คงเป็นวันแห่งความรักจริงๆแต่ว่าอาจจะเป็นความรักที่แบบความรักและเมตตา
ความรักและเมตตาให้สุนัขโดยการที่
ใช่ ก็ต้องมีสุนัขมากัดกันที่หน้าออฟฟิศเก๋นะคะ
พอดีวันนั้นมีสุนัขมากัดกัน
เขาไม่รักกันเนาะ
เราก็เลยต้องไป
ไปห้ามศึกสุนัขกัดกันก็คือวาเลนไทน์ปีนั้นเนี่ยทุกคนก็จะไปแบบทานข้าวดินเนอร์อะไรเงี้ยดูหนังกับคู่รักหรือครอบครัวเก๋ก็อยู่ที่โรงงานสัตว์ปีนั้น
ค่ะ เปล่าเลย เออ
แต่ว่าจะมีคู่รักไปเป็นเพื่อนไหมคะ
ไปตอนดึกค่ะ
อ๋อโอเค
อ๋อ
ไปตอนดึกก็เลยวาเลนไทน์ปีนั้นก็เลยเราฉลองกันที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อ
เออหลังจากนั้นก็คือ
เกิดจาก The Voice ได้ยังไงใช่ไหมคะ
หา
คือดำเนี่ยเขาไม่สบายอยู่ช่วงหนึ่ง
ชื่อดำ
แล้วคือเก๋ก็ตั้งชื่อตอนแรกเนี่ยคนในออฟฟิศให้เรียกเขาชื่อน้องวาเลนบอกน้องจ๋าเรียกวาเลนไทน์กว่าจะเรียกวาเลนได้เสร็จมันไม่หันมาสักที
เออ
เรียกเขาง่ายๆว่าสีดำทั้งตัวก็เลยชื่อดำ
ดำ
ดำเอ้ย
อืม
แต่ต้องพูดถึงบทบาทก่อนว่าหลังจากคุณดำหรือน้องดำของเราเนี่ยนะ
เขาเรียกดำได้ยังไง
รอดชีวิตแล้ว
เป็นแรงบันดาลใจให้เก๋แล้วเนี่ยเริ่มต้นสร้างโครงการนี้ขึ้นมายังไงคะ
ใช่ค่ะ
The Voice
โครงการนี้ทำอะไรบ้างแล้วมายังไงเนี่ย
The Voice เนี่ยเกิดขึ้นคืนนั้นเลยค่ะพี่เจี๊ยบคือความเดิมทีเนี่ยตอนที่เราไปช่วยสุนัขตั้งแต่ตอนน้ำท่วมปี 53 ปี 54 เจอดำถูกไหมคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยกิ๊กก็มีเรื่องราวของเรื่องสุนัขจรจัดต่างๆมีขอระดมทุนไปช่วยพวกซอยด็อกแคทนะคะหรือว่า
ค่ะ
ค่ะ
SOS เนี่ยต่างๆเนี่ยผ่านเก๋ชลดาแฟนเพจ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยทุกคนจะบอกว่าเนี่ยไม่มีอัปเดตผลงานเลย
อืม อืม
มีแต่เรื่องหมาแมวน้องแฟนคลับที่เขารักเก๋มากๆเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยพี่เก๋เชื่อเหอะทำเพจหมาแมวเถอะบอกว่าเกรงใจอ่ะเดี๋ยวคนถามว่าอยู่ดีทำไมแบบว่าวันนี้ระดมทุนตลอดเวลาเอาเป็นครั้งคราวไปแล้วกันนะก็ผลักไปเรื่อยคืนนั้นนะคะโทรศัพท์หาน้องเขาก็ยังไม่หลับอ่ะชื่อเตยบอกเตยพี่คิดได้ละ
เออเออ
ทำเลยแล้วกันชื่อเสียงจากเราพี่เก๋ไปเอามาจากไหนชื่อนี้บอกว่าเรื่องที่หมอว่าเสียงพี่มีความหมายถ้าเกิดเสียงพี่พูดแล้วมีความหมายพี่ว่าเสียงจากคนหลายๆคนพูดเนี่ยสัตว์ในกรุงเทพเนี่ยหรือว่าสัตว์จรจัดต่างๆเนี่ยจะได้ลดน้อยลง
อืม อืม
ใช่
เสียงจากเราก็ได้เกิดขึ้นนั้น
อย่างน้อย1 ตัว2ตัว5ตัว10ตัว100ตัวมันก็ยังเป็นชีวิตที่ช่วย
ค่ะ
ใช่ค่ะคืออย่าคิดเลยนะคะว่าคุณหนึ่งคนเนี่ยจะเราไม่มีกำลังหรอกคือเก๋เคยปรามาสเหมือนกันว่าเก๋เขาไม่มีกำลังสามารถทำได้
ได้
อืม
แต่จากวันนี้แค่หนึ่งชีวิตที่เราช่วยได้เนี่ยก็มีความหมาย
ใช
ใช
มากๆแล้ววันนี้เสียง่ของเรานี่ใหญ่มากยิ่งขึ้นเพราะเนี่ยเก๋มาเจอพี่เจี๊ยบพี่อ้อมนะคะมาออก
่
ค่ะ
รายการเนี่ยเจี๊ยบอ้อมก็ช่วยให้เก๋เนี่ยมีคนรู้จักเสียงจากเรามากยิ่งขึ้น
อืม
เสียงจากเราก็มีพลังและก็ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นไปอีกเก๋เนี่ยก็เลยมีสุนัขโทษนะคะเป็นสุนัขสายพันธุ์นะคะไม่ใช่สุนัขจรจัดข้างถนน สุนัขที่ดีเลยค่ะเป็นแบบอัลเซเชียนลาบราดอร์โกลเด้น
อุ้ยเหรอแล้วเขาก็ทิ้งมันเหรอ
โอ้ยตายละ
ใช่จะว่าทุกวันนี้เรามีสุนัขในโครงการที่เป็นสุนัขสายพันธุ์เนี่ยนะคะที่เก๋ดูแลจริงๆตั้งแต่น้ำท่วมปี
เออ
53 ชิสุเนี่ยมี42ตัว
โอ้ยน่ารักน่ารักเลยล่ะ
เสีย น่ารักน่ารักน่ารักเลยค่ะแต่ว่าอาจจะอายุเยอะหน่อย 7-8 ขวบคือคนเอามาฝากเลี้ยงแล้วตามโรงพยาบาลสัตว์ฝากแล้วฝากเลยค่ะช่วงน้ำท่วมฝากแล้วไม่ฝากยาวไม่มาเอากลับนั่นนะคะก็เป็นอย่างนี้ก็
ค่ะ
ว้า
จะมีชิสุมีชิวาว่า
โกลเด้น
ซิว่าจิ๋วจิ๋ว
ตัวเล็กๆเนี่ยค่ะไม่สับ
ยังจะทิ้งอีกเหรอตัวเล็กแค่นั้นเลี้ยงไม่ได้เหรอ
คือเนี่ยเก๋ถึงบอกว่าถ้าไม่พร้อมจริงอย่าเลี้ยง
ถ้าไม่พร้อมอย่าเลี้ยงอย่าให้ลูกด้วย
คือเชื่อว่าเนี่ย พอตกที่สูงค่ะ
อ่า
สมองก็จะมีปัญหาเลยค่ะ
มันต่อแล้วยังไงแล้วยังไง
ก็หลังจากนี้ค่ะช่วยเหลือมาเรื่อยๆเนี่ยอีกก็จะมีโครงการเรียกว่า เสียงจากเราเกิดขึ้นซึ่งเก๋ตั้งใจว่าภายในปีนี้เก๋ตั้งใจจะจดทะเบียนมูลนิธินะคะ
เราจะช่วยอะไรยังไงได้บ้างเช่นต่าง
อย่างแรกเนี่ยติดตามก่อนเลยนะคะอย่างเบื้องต้นต้องบอกว่าตอนนี้โซเชียลเน็ตเวิร์กฮิตมากๆ
ๆค่ะ
ค่ะ
ติดตามเราได้เลยใน Facebook Fanpage ชื่อ The Voice เลย
ค่ะ
The Voice เสียงจากเราจะเป็น
The Voice
เออ
โลโก้สุนัขและแมวช้างถือโทรโข่งเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เออ
จะมีกิจกรรมทุกเดือน
ค่ะ
นะคะและเดือนหน้าจะถึงนี้สิงหาคมนี้นะคะเราร่วมกับกรุงเทพมหานครอยากจะปลุกจิตสำนึกก่อนเลยว่า
อืม
เก๋เนี่ยช่วยมา2 ปีกว่าเก๋รู้เลยว่าจริงๆแล้วเบื้องต้นเนี่ยคนรักเนี่ยต้องรักให้ถึงที่สุด
อืม
ดูแลสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวจนหมดอายุขัย
ต้องดูแลจนตายนะ
ใช่คือ
ถ้าคิดว่าไม่พร้อมอย่าเลี้ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เก๋ร่วมกับกรุงเทพมหานครนะคะเราจะจำกัดควบคุมปริมาณการเกิดของสุนัขจร
ถูกดีเลย
ตอนนี้เราจะมีโครงการตั้งแต่เดือนสิงหาถึงเดือนตุลาคมเนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะ
เราจะรับทำหมันสุนัขและแมวฟรีนะคะจรจัดหรือว่าคนที่ขาดทุนทรัพย์เนี่ยติดต่อมาได้ที่
โอ้ตบมือให้
The Voice นะคะแค่คุณนำบัตรประชาชนคุณมาบอกเรา เดี๋ยวเดือนสิงหาคมที่1 เนี่ย
จะมีคนไปทำหมันให้เรียบร้อย
วันที่1สิงหาคมนี้ค่ะเก๋จะประกาศคลินิกทุกที่เลยในกรุงเทพมหานครนะคะในโครงการใครใกล้สาขาไหนที่เราเป็นพันธมิตรกับเราไปทำฟรี
ไปทำฟรี รักมาก
แล้วเสื้อตัวนี้
ค่ะอันนี้สำหรับปีนี้นะคะกับ Bangkok Pet Charity ตอนนี้ติดต่อซื้อได้นะคะ 399 บาทรายได้นี่ไม่หักสักบาทเดียวนะคะ
ค่ะ อืม
นำเข้าโครงการเพื่อจะไปทำหมันสุนัขสุนัขหนึ่งตัวนี้ใช้ค่าทำหมันตกตัวละ300 บาท
อ๋อเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยแหละถ้าคุณ
อืม
ค่ะ
ซื้อแค่ตัวเดียว
ทั้งตัวเมียและตัวผู้หรือว่าอ๋อโอเคเอาฝาก
ค่ะ ทั้งตัวเมียและตัวผู้ค่ะ
ก็
กันไว้ด้วยนะคะ
เป็นเรื่องราวดีๆนะต้องบอกว่าเนี่ยนะคะเป็นเสียงของเก๋คนหนึ่งเนี่ยนะคะสามารถช่วยได้เยอะมากแล้วก็ทุกๆคนสามารถ
ค่ะ
ค่ะ
มีส่วนช่วยได้ด้วย
ใช่คือไม่ว่าจะช่วยเหลืออะไรมันก็เป็นสิ่งที่ดีเราต้องมองในแบบ
ค่ะ
ใช่
นี้ช่วยเหลือเด็กช่วยเหลือคนแก่ทางด้านการศึกษาเลยก็ตามแต่นี่ของเก๋เขาก็เป็นความชอบของเขาส่วนตัวใครยินดีอยากจะช่วยเหลือสัตว์ก็มาทางนี้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ซึ่งเราสองคนก็เป็นอีกสองเสียง
แล้วค่ะ สองเสียง
ที่เราจะช่วยเหลือด้วย
อันนี้เป็นเสียงยิ่งใหญ่เนี่ยยกกระบอกเสียงเลย
นะคะ อืม
นะคะคือเรารักคนนะคะเกียงรักอยู่นะคะ
<laughs>
ค่ะ
ช่วยเหลือคนช่วยเหลือทหารช่วยเหลือเด็กช่วยเหลือคนชราได้
แต่อันนี้ก็เป็นอีกเสียงหนึ่ง
อันนี้ถือว่าเป็นเมตตาสัตว์
ใช่อันนี้มัน
รักมนุษย์แต่เราเมตตาสัตว์ก็เมตตาสรรพสัตว์ด้วย
อะไรอะไรมันก็ดีทั้งนั้นแหละขอให้ทำในสิ่งที่ดีเถอะนะคะโอเค
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณเก๋มากๆเลยค่ะขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณนะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
คะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณอ้อมคุณขอบคุณมากค่ะ
ได้พูดคุยกับเก๋นะคะถึงเรื่องสุนัขไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าก็จะมีเรื่องตอนนี้นะมีโรคระบาด
ค่ะ โรคระบาดของเด็กตอนนี้น่ากลัวมาก
ใช่เพราะว่าฝนตกแบบนี้มันก็จะมีโรคที่ตามมานะ
อืม ใช่อันนี้ก็คือเป็นเด็กที่ส่วนใหญ่ไปติดมาจากการดื่มน้ำดื่มจากที่โรงเรียนนะคะก็คือโรคที่กำลังเป็นมากตอนนี้คือหวัดลงกระเพาะ
ใช่ หวัดลงคอน่ากลัว
ถ้าเกิดเป็นโรคหวัดลงกระเพาะเนี่ยห้ามเด็ดขาดเลยนะคะห้ามทานยาแก้ท้องเสีย คือบางทีอาจจะแบบว่าเอ๊ะแล้วมันยังปวดท้องแล้วเกิดมีอาการข้างเคียงเนี่ยห้ามทานเด็ดขาดเลยแล้วก็ช่วงนี้ควรจะพักเรื่องนมไว้ก่อนเพราะเป็นหวัดลงกระเพาะมันไม่ดีไม่ย่อยก็ควรจะทานอาหารที่มันแบบว่าย่อยง่ายๆเช่นแบบว่าอาจจะมีกล้วยบ้างหรือว่าขนมปังอะไรที่มันย่อยง่าย
มันไม่ย่อยมันจะไม่ย่อย เพราะจริงๆเห็นเด็กๆเป็นกันเยอะมากนะคะอย่าง
ๆค่ะ
ก่อนมาเนี่ยปิดเทอมเนี่ย
เป็นไหม
เป็นเยอะมากเพราะว่า
หวัดลงกระเพาะนะ
หวัดลงกระเพาะเป็นกันเยอะมากบางคนก็นึกว่าเป็นท้องเสียเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องดูดีๆพอลูกเป็นปุ๊บนะคะต้องพาไปหาหมอ
โอ้น่ากลัวจังเลยอ่ะ ไม่ใช่ ห้ามเลยนะยาแก้ท้องเสีย
แล้วก็ทานยาให้ถูกด้วย
ใช่
เอาละค่ะพูดถึงเรื่องอาหารแล้วนะคะช่วงหน้านะคะมีอาหารร้อนๆอร่อยๆจากพี่ชายของเรานะคะห้ามเปลี่ยนช่องค่ะ
อื ม
สนับสนุนโดยเทมปราคิสลดไข้บรรเทาปวดตัวยาพาราเซตามอล
ให้เป็นหนึ่งวันที่ดีดีกับเจี๊ยบอ้อม ให้เป็นหนึ่งวันที่ดีดีกับเจี๊ยบอ้อม
มอสอินดิคิเช่นสนับสนุนโดย อุปกรณ์เครื่องครัวเพรสทีจภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิ เนยและชีสตราอาลารี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับช่วง Moss in the Kitchen นะครับจัดหนักจัดเต็มครับห่อหมกวุ้นเส้นแกงเขียวหวานแล้วก็ butter cake นะครับนี้มาแบบโอ้โหครบเลยนะครับเอาละฮะตอนนี้ใครอยากจะทำนะครับอยากจะเอาไอเดียของมอสไปทำนะครับเตรียมตัวนะฮะให้พร้อมเลยห่อหมกวุ้นเส้นแกงเขียวหวาน
และสำหรับการโคจรมาพบกันของ2เมนูอย่างห่อหมกและแกงเขียวหวาน งานนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน ว่าแต่ส่วนผสมของเมนูห่อหมกแกงเขียวหวานวุ้นเส้นจะมีอะไรบ้างนั้น มาจดพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากกะหล่ำปลีเลือกมาประมาณ5ใบนะคะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แป้งข้าวเจ้า ใบผักชี พริกชี้ฟ้า ใบมะกรูด เครื่องแกงเขียวหวานสำเร็จรูป กะทิ วุ้นเส้น เห็ด ไข่ไก่ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวและน้ำตาลค่ะ ถ้าจดทุกอย่างครบแล้ว เรามาดูวิธีการทำพร้อมๆกันเลย
น้ำพริกแกงเขียวหวานนะครับซึ่งไม่ต้องไปตำเติมอะไรเรียบร้อยนะครับฉีกซองก็สามารถลงได้เลยนะครับเอาละฮะ ผมเริ่มจากการหั่นเห็ดก่อนเลยดีกว่า ปึ๊บ หั่นเห็ดนะครับหั่นเห็ดไป แบบเล็กๆนะครับซึ่งเล็กๆที่จะสามารถห่อนะครับแล้วก็ใส่ไปในกระทงได้กระทงแบบเล็กๆนี้นะฮะนี่นะฮะเป็นไงครับน่ารักไหมฮะจริงๆที่ผมเลือกเห็ดมานะครับเวลาทานห่อหมกนะครับ เราจะได้ความกรุบกรอบของเห็ดด้วยเวลาเคี้ยวไปมันจะแบบมีกรุบๆนะฮะเห็ดเข็มทองเห็ดหอมอะไรนี่ครับเราก็ใส่ไปฮะ เล็กๆหน่อย ฉีกซองอันนี้ครับ แกงเขียวหวาน นี่ ฉีกเตรียมไว้เลยฮะ วุ้นเส้น ใส่วุ้นเส้นลงไปนะครับ เพื่อให้มันอิ่มท้องนะครับ แล้วก็ไม่อ้วนด้วยสำคัญ ใส่ตระกูลเห็ดลงไป เห็นไหมฮะนี่ออกมาครับสีสันเป็นไงครับ กะทิ นะฮะกะทิ ราดกะทิลงไป ใส่ลงไปครับประมาณนึงนะครับ ผมว่าแกงเขียวหวานห่อหมกเนี่ยทุกคนเคยทำแล้วแต่แกงเขียวหวานวุ้นเส้นห่อหมกแล้วใส่เห็ดลงไปด้วย ไม่มีใครเคยทำแน่นอน เรียบร้อยครับ ก็ใส่ลงไปในกระทงนะครับนี่ปึ๊บ ช่วงที่ใส่เนี่ยครับผมจะพูดถึงการนึ่งนิดนึงครับการนึ่งนะครับเวลาเรานึ่งเนี่ยครับเราก็จะ เราต้องการความร้อนที่มันคงที่นะครับเพราะว่าเวลาถ้าเกิดว่าเราใช้หม้อนึ่งที่มันจะต้องเปิดเปิดปิดปิดนะครับความร้อนมันก็ ไม่คงที่ นะครับก็จะทำให้อาหารสุกช้าแล้วก็ไม่สม่ำเสมอนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ นี่ครับ ผมใช้หม้อนี้ฮะซึ่งฝาปิดเนี่ยเป็นกระจก เวลาวางลงไปปุ๊บปิดปุ๊บนะฮะ เห็นไหมฮะเราสามารถมองเห็นนะฮะว่ามันสุกโดยที่เราไม่ต้องเปิดเลยก็จะทำให้อาหารสุกรวดเร็วแล้วก็ทั่วถึงด้วยครับ วางลงไปครับผม แวบ โอ้โห เอาละครับ ผมก็จะออกมา ตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าแดง ก็คือทุกครั้งนะครับเวลาผมทานอาหารหรือว่ามีเมนูแบบที่โปรดเนี่ยครับแล้วต้องสังเกตนะครับว่าถ้ามันไม่มีผักหรืออะไรเงี้ยผมก็จะใส่ผักเข้าไป สีสันออกมาอย่างนี้ นะฮะ จากนั้นก็นี่ น้ำสลัด งาญี่ปุ่นจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่น้ำสลัดนะครับผมเอาไปใช้ปรุงรสได้หลายเมนูมากนะครับถ้าเกิดว่าใครสังเกตนะครับผมจะไปใส่ในผัด ในทอดในต้มใน โอ้ทำได้หลายเมนูมากนะครับแต่วันนี้เราเอามาเป็นแบบสลัดดีกว่า มาถึงช่วงของหวานนะครับ butter cake ครับนานๆที่ผมจะลงของหวานทีนะครับ ดูนะครับดูแล้วจำแล้วนำไปใช้เลย
สำหรับเมนู butter cake สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีแป้งเค้ก 200 กรัม ผงฟูเศษ1/4ช้อนชาค่ะ เกลือเศษ1/4ช้อนชา ไข่ไก่เบอร์ 2 แบบไม่แช่เย็น 3 ฟอง น้ำตาลทราย 185 กรัม เนยเค็ม 200 กรัม นมสด 120 กรัม กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา และสารเสริมช่วยให้เนื้อเค้กฟูเบา 15 กรัมค่ะ
นี่ ส่วนผสมหลักนะครับอันนี้ใส่เพื่อความหอมพอกัดไปแล้วมันจะนุ่มนะครับได้กลิ่นเนยออกมาเลยนะครับอันนี้ใส่เข้าไปนะครับประมาณ200 กรัมครับ ใส่ลงไปเลยฮะ เดี๋ยวเราก็จะปั่น น้ำตาล ก็คือปั่นเนยกับน้ำตาลลงไปก่อนนะครับ เราก็จะใส่ส่วนผสมอื่นๆลงไปนะครับก็คือ มีเกลือนะครับเกลือลงไป วานิลาฮะ ใส่ลงไปหอมแน่นอน มาถึงไข่ครับ ใส่ลงไปครับ โอ้โห แล้วก็มาแป้งกับนมครับ ง่ายนะครับไม่ยาก นมครับ ปั่นนะครับให้เข้ากัน คือตวงส่วนผสมให้ครบปุ๊บเนี่ยแล้วก็ใส่ลงไปปั่น แล้วก็เอาไปอบโอ้โห สบาย เสร็จแล้วครับปั่นเรียบร้อยครับนี่เห็นไหมฮะออกมาเป็นแบบนี้ครับ ครับ จากนั้นก็ <laughs> เอาไปอบครับ ใส่เข้าไปครับ อบที่180 องศานะครับฟึบ แล้วก็รอ30 นาทีเดี๋ยวกลับมาดูนะฮะว่าเป็นยังไง30 นาที แล้ว โอ้โห เสร็จแล้วครับ butter cake ของผมนะครับ หอมกลิ่นเนยมากๆเลยครับ อย่าลืมเอาลองไปทำดูนะครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับโชว์รูมเครื่องครัวไมเออร์นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับ Moss in the Kitchen นะครับพบกันสัปดาห์หน้าครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
น่ากินมากโหยพี่บอสเดี๋ยวนี้ทำอาหารน่ากินน่ารับประทานตลอดเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมก็มีช่องทางที่จะติดต่อกับเราได้นะคะก็คือเจี๊ยบอ้อมแฟนเพจนะคะแล้วก็ Instagram เจี๊ยบอ้อมโชว์
เจี๊ยบอ้อมโชว์
แล้วก็ SMS นะคะ 4111444 อยากจะให้เราเอาเรื่องอะไรมาอยากจะกินอะไรอยากจะทำอะไรบอกเรานะคะเราจะจัดมาให้ค่ะ
ใช่แล้ววันนี้วันดีๆกับเจี๊ยบอ้อมลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่อยู่ไม่สุขและอยากจะพาทุกคนไปดู ไปเที่ยวให้ไกลแสนไกลไปทานข้าวด้วยกันไหม เปลี่ยนวันเดิมๆที่เคยมี ให้เป็นหนึ่งวันที่ดีๆกับเจี๊ยบอ้อม